พวกเธอเห็นหมาจิ้งจอกไหม ถ้าเจอหมาจิ้งจอกให้พูดว่า swiper swiper เหมือนไหม ตอนนี้แม่กำลังแปลงโฉมนะคะ ให้กลายเป็นน้องเคลลี่ใน Free Fire นะคะ หลายคนนี้ก็น่าจะจำน้องได้เนาะซึ่งในครั้งนี้เนี่ยพี่แป้งนะคะจะมาถ่ายสปอตโฆษณาค่ะของ Google Play X Free Fire นะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาทำอลังการมาก ปิดเวิ้งตรงแถวแถวสะพานเหล็กตรงนี้ทั้งเวิ้งเลย แล้วก็เขานะคะมีทีมงานแล้วก็รวมกับเอ่อเอ็กซ์ต้านะน่าจะประมาณ ห้าสิบ คนได้ไหมน่าจะประมาณเกินห้าสิบคน
ร้อยเลยร้อยกว่า
โอ้เป็นร้อยกว่าเลย ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะอลังการขนาดไหนนะคะ เพราะว่าซีนแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นน้องเคลลี่นะคะ ที่เขาเนี่ยจะได้ไปดูแบบว่าบรรยากาศของเมืองไทยที่แปลงโฉมให้กลายเป็นหิมะด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะ
น้องๆ เห็นพี่แป้งซีบิ้งไหมครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เห็นพี่แป้งซีบิ้งไหมครับ ผมหาพี่แป้งซีบิ้งครับ
เฮ้ยบ้า เด็กวัดต้นเหรอ
เฮ้ย
นี่และกิมมิคของน้องเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีแผลขวามือด้วยตรงแก้ม ตอนนี้พี่ช่างแต่งหน้ากำลังทำการวาดแผลให้อยู่นะคะ
จะได้แผลใหญ่แผลจริงไปก็ได้นะ
<laughs> แม่ใช้มีดเหรอ ฮึบอันนี้อันนี้อะไร โยนได้อุบาทมากนี่ตอนนี้ก็ทำการแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นน้องเคลลี่นะ เหมือนไหมทุกคนเหมือนไหม จะบอกว่าการแต่งตัวในครั้งนี้นะคะโอ้โหคือมันยากมากตรงที่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการม้วนผมแป้งอะเป็นคนผมหนามากนะ ด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบมัดเกลียว มีการซ่อนผมไว้ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะคะ อีกชุดนึงเนี่ยจะเป็นชุดแนวแบบไพรเวทหน่อย อะไรอะ
เข้าปาก
กินแล้วหนึ่ง ผมยิ่งบางๆอยู่ <laughs> โอเค เดี๋ยวแป้งพาไปดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าว่ารอบๆเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นเวิ้งร้างนะคะ เอาล่ะ ไปไปดูกันนะคะ กองใหญ่ขนาดไหนมาดูอุปกรณ์เยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นขาตั้งกล้องปะขาตั้งพวกอุปกรณ์ต่างๆ พวกไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยเขาเป็นรถรถสิบล้อ อันนี้จะเป็นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์นะคะ ไปดูกันต่อค่ะฝั่งนู้น ดูดิ มันร้างมากจริงๆเพื่อนๆ ลองดูตึกอาคาร ตรงนี้คือไม่มีคนอยู่แล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่เขาแบบว่ากำลังโละทุกอย่างออกหมดเลย เฮ้ยควัน เห็นควันปะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่สำหรับกินข้าวกองค่ะ เขาก็จะมีข้าวให้กิน มื้อเช้าอ่ะแป้งกินเป็นบะหมี่ไปนะคะ ไม่รู้มื้อกลางวันมีอะไร แต่ว่าเริ่มหิวแล้ว ซอยนี้ค่ะ เป็นซอยที่เขาจะถ่ายกัน
เขาพ่นไอเห็นนะ
ฮะ อ๋อ ดูตรงป้ายนั่นดิ ป้ายก็ยังมีหิมะเลย เนี่ยป้ายเขาเซตฉากขึ้นมา เขาทำฉากสวยมากเลยอ่ะ คือตรงเนี้ยมันเหมือนแบบไม่ใช่เมืองไทยอ่ะ เหมือนเป็นแบบว่าเมืองนอกเลย เป็นซอย street food อะไรประมาณเนี้ย เจ๋งมาก อันนี้เกลือเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนแป้งลองจับ
ไม่เอาหนูไม่กินนะ
ลองลองชิมดูได้
ไม่อะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเกลือนะคะเพื่อนๆ เพราะมันน่ากินเนาะ บางทีก็สมจริงมาก นี่เป็นพวกแบบว่าเอ่อไอติมนะคะ ไอติมกะทิใส่ขนมปังใส่โคนอะไรอย่างงี้มี prop
ไหนไอติม
อ่าสวยงาม ไม่ถ้าร้านแบบนี้มันคือร้านไอติมไง
รู้แต่มันไม่มีไอติมอ่ะ
อ่ะมันยังไม่มีไง แต่คิดว่าในอนาคตอ่ะน่าจะมี น่าจะมีคนแบบมาขายอะไรแบบเนี้ย
ตู้กดน้ำเหรอ
ใช่ เออเป็นตู้กดน้ำอันนั้นน่าจะเซตป่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเมืองร้างหมดแล้วอะ
ใช่โอ้ยแป้งสตันแมนเขาใส่เสื้อตัวเดียวกับแป้งเลย
อะไร อ๋อเออใช่ตัวเดียวกันเลย อ่าแมวกองถ่าย นั่นมันคือผู้กำกับนะ แล้วคือประเด็นคือแมวตัวเนี้ยเดินไปเดินมาแล้วมีปลอกคอด้วยแสดงว่าเขาอยู่แถวนี้
อืม
แล้วก็น่าจะมีคนเลี้ยง ตอนนี้เขากำลังซ้อมคิวกันอยู่นะคะ มีน้องสตันตัวเท่าแป้งเลย
แบบ
หนูตื่นเต้นแล้วอะหนูจะได้ตีลังกาไหม
ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเซตฉากให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะถ่ายจริงแล้ว
เอาเลยถ่ายเลยถ่ายยังไม่มีมาก่อน
อ่ามาพร้อมกล้อง ทุกคนมองไว้นะ เดี๋ยวเต็มวิ่งตามนะครับ and action ครับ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 
หรือว่าจะให้ผมให้ผมพูดนะ action ไป
And action
ไป
ครับครับ ครับ
เดี๋ยวพี่แก้นะแค่ โอเคผมตรงนี้ไม่สวย แล้วก็ acting ผมว่าดีนะ
ด้านหลังมันตรงๆนะ
ตอนออกแค่ตอนออก เหมือนสะบัด
อาจจะสะบัดแขน
เอออะไรเงี้ยแค่นั้น
เมื่อกี้คือเป็นซีนที่แบบมันจะมีหิมะโปรยแล้วทุกคนก็จะวิ่งตามนะ คือแบบว่าเราต้องแบบเงยหน้าให้มันชัดๆเร็วๆนะคะแล้วก็รีบวิ่งแต่ประเด็นคือ
เดี๋ยวดูผมน้องให้หน่อยนะครับ ด้านหลังมันตรงๆตอนตอนดูให้เขาดู
ข้อเข่าจะเสื่อม พี่สตันค่ะ ซึ่งมันบังเอิญมากเลยพี่สตันชื่อว่าพี่แป้งเหมือนกัน โอ้โห เดี๋ยวพี่สตันเนี่ยเขาจะโชว์นะคะ แบบว่าเป็นตีลังกามาเลยเนาะ ใช่ สู้ๆนะคะ เราดูเราดูสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ และนี่ก็คือชุดที่สองนะคะ จะเป็นชุดสุดหนาวนะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าคิวหิมะกันค่ะ ซีนนี้เนี่ยแป้งก็จะนั่งบนรถนะคะ เป็นรถแบบเขาเรียกว่าอะไรรถทัวร์ เออ ซึ่งพอเราขึ้นไปบนรถทัวร์เนี่ยเราก็จะแบบว่าเหมือนมองนู่นมองนี่มีหิมะโปรยปลาย อุ้ยโรแมนติกหนังเกาหลีมาก แต่ดูแดด ดูแดดสิครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในรถนะคะ ได้ยินเสียงพัดลมไหม นี่ต้องมีพัดลมติดไว้ข้างๆกาย เพราะว่าในรถมันร้อนมากนะคะ บรรยากาศตอนนี้คือพี่ๆเขาเอากล้องขึ้นมาไว้บนรถนะคะ นี่ กล้องจัดเต็มมาก แอบถามพี่เขาพี่เขาบอกว่ากล้องตัวนี้เหรอ ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเธอ ซึ่ง ยี่สิบ กิโลนี้นะคะ ราคาก็น่าจะประมาณ ห้า ล้านบวกบวก
ลองถามเขาดูเท่าไหร่
ห้า ล้านบวกบวกนี่หนูไปถามมาแล้วใช่
ใช่เหรอเขาบอกเหรอ
แล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนเลน แต่ละเลนก็คือจะเจาะแคบเจาะกว้างอะไรแบบนี้ ซึ่ง กล้องเขาสวยมาก ตอนที่เราไปดูในมอนิเตอร์อะคือมันสวยมากอะเธอไปเปลี่ยนแบบนี้นะ ใครถือ พระอาทิตย์ร้อนเนี่ยไม่พอนะคะ นี่ ต้องดูตรงนี้ นี่คือความร้อนที่แท้ทรู โหเป็นไฟแบบสาดส่องมาก
เอาแล้วแป้งไม่ไปหลบตรงนู้นก่อน
ดีนะ เออเนาะ
นั่งหลบด้วยเออ
เออทำไมหนูนั่งตรงนี้อ่ะ
นั่นสิไปไปหลบกันก็ได้
เอองั้นเดี๋ยวหลบก่อนนะกัน เอ๊ะ อ่ะไหนลอง ลองทำตัวเป็นเอ็กซ์ต้าดู หิมะตก หิมะตก เหมือนฟังเหมือนซอมบี้มา วันนี้มีส้มตำ ดูแต่แบบส้มตำคือขายดีมาก ไม่ได้มีส้มตำอย่างเดียวนะเขามีไก่ทอดนะคะมีข้าวเหนียวแล้วก็มีข้าวตรงนู้นมาครับตามมา มีทอดมันไก่ทอดแล้วก็มีผัดผักครับ
ได้แล้วครับ
ซีนต่อไปนะคะจะเป็นซีนที่อลังการมากเพราะว่าแป้งเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะคะแต่ว่าเราจะแบบใส่เสื้อตัวเดิมก็คือเสื้อตัวสีเขียวที่เราไปฉากก่อนหน้านั้นใช่ไหมแล้วเขาจะดึงเนี่ยพรึบอ่า ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าบอกเทคนิคนิดนึงก็คือเขาจะเป็นเสื้อแบบครึ่งตัวใช่ไหมด้านหลังเนี่ยก็คือจะไม่มีการเย็บตะเข็บอะไรเงี้ยจะแบบลุยๆหน่อยแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาจะดึงปรึ้มออกไปเลยก็จะกลายเป็นชุดนี้เลยค่ะ เห็นผลงานของผมหรือยังครับเมื่อกี้ผมได้ทำการว้าวแล้วเสื้อหลุดเป็นไงคือผ่านมาหลายเทคมากๆเลยนะคะผ่านจนแบบว่าเมื่อกี้พอพ่วงกับบอกว่าโอเคได้แล้วครับเปลี่ยนเทปทุกคนตบมือทุกคนในรถตบมือกันหมดเลยเพราะว่าแบบมันติดยากมากเพราะว่าเสื้อมันมีการผ่าใช่ไหมแล้วเขาต้องใช้เทปกาวแปะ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 แล้วพี่เขาต้องใช้กระตุกดึงอ่ะโอ้โหคือเป็นอะไรที่แบบว่าว้าวมากเลยนะคะสนุกมากแต่ว่าตอนนี้เขาเป็นช่วงพักเนาะก็จะมีผลไม้ให้กินไอ้ปางอะกินไปหมดแล้วจะบอกว่าความโสโครกของไอ้ปางก็คือมันจิ้มเกลือนี่
บางจิ้มนิดเดียวไม่ได้จิ้มเกลือกิน
อ๋อเหรอ
เออ
แต่มันก็ไม่ควรไหม
ใช่ไม่ควรไม่ควรมาก
มันไม่ควรอ่ะถ้าใครมาเจอเกลือนี่อย่าอย่าเลียนะคะไม่ดีนะ <laughs> ก็ซีนนี้จะเป็นซีนที่แบบว่าเราจะวิ่งวิ่งผ่าออกไปแล้วก็จะแยกออกเป็นหลายๆทางนะคะแล้วแป้งก็ต้องวิ่งเองด้วยนะเดี๋ยวต้องดูว่าวิ่งยังไงเพราะว่าเดี๋ยวพี่เอกต้าเขาจะวิ่งให้ดูก่อน อ่า ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็วิ่งไปรวมกันรวมกันเอ้ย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  วิ่งได้โอ้โห แค่วิ่งเองถ้าเขาให้ตีลังกาม้วนหน้าว่าไปอย่าง
ว่าไปอย่างก็คือทำได้
ทำไม่ได้
โอเค
โอ้คนนี้อาวุธอันใหม่อ่ะเป็นป้อมปราการเนี่ย
อุ้ย นี่เขากลางไอวอลไง
เออ
เออ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาถ่ายสปอตโฆษณานะคะของ Google Play X Free Fire นะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เขาได้สร้างเป็นกล่อง AirDrop อันใหญ่มากเลยดูดิ นี่ใหญ่กว่าตัวแป้งอีก จะบอกว่าในนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเกม Free Fire เนี่ยเขาก็จะมีทั้งอาวุธนะคะ แล้วก็ทั้งยาทั้งของที่จำเป็นนะมากมายเลย และแป้งคิดว่านะคะ ในกล่องนี้เนี่ยน่าจะมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น <laughs> ขนาดกล่องใน Free Fire มันไม่ได้ใหญ่มากไง อันนี้คือเริ่มเลย โอ้โห และครั้งนี้นะคะ เราก็จะได้ไปวิ่งอีกฉากหนึ่งค่ะ จะเป็นฉากวิ่งคล้ายๆกับอันเดิมเนาะ แต่จะเป็นซอกแบบแนวแนวเมืองเมืองหน่อย เออ ซึ่งเขาบอกว่าแป้งเนี่ยก็ต้องวิ่งเหมือนเดิมนะคะ โอ้ตอนนี้พี่ๆเขากำลังย้ายของค่ะ จากชั้นสองนะคะ ลงไปที่ชั้นหนึ่งนะ เพราะว่าเรากำลังจะไปที่ตรอกเพื่อให้แป้งวิ่งแล้ว นี่เขาก็เคลื่อนย้ายเธอดู ทั้งกล้องทั้งไฟนะคะ ถือสายไฟขมักเขม้นแล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ไม่ได้ช่วยงานเลย นี่นี่ลูกหาบ นี่เป็นลูกหาบนะ
งั้นเดี๋ยวแบกลูกหาบอีกที
โอ้ <laughs> ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าด้านล่างเนี่ยเขาจัดฉากอะไรไว้บ้างนะคะ โอ้โห ดู หิมะยาวแปดเมตร อ๋อพี่เขาบอกว่าต้องไปแล้วเธอฝากด้วยนะ ขาเขาตึงมากเลยอ่ะ เขายังเดินกลับไปแสดงว่ามีอีกรอบ ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่พี่พุ่มกับหนูถ่ายกล้องไว้ด้วย
สวัสดีครับ
นี
ขอบคุณมากเลย่วามมาวันนี้เพื่อวิ่งเลย
ใช่ค่ะ
หมด
ฟิตเฟิร์มร่างกาย
หมดแรง หมดแรงครับ
อยากหาเอาอีกไหม
อ๋อได้สองสอดสาม
เอาภาคสองแล้วกันนะ
<laughs> ได้ค่ะภาคสองเรียกตัวหนูด้วยนะคะ นี่หนูมีวิดีโอนะหนูมีวิดีโอ
เอาเหรอ
บันทึกหลักฐานไว้แล้ว
โอเค
ขอบคุณมากเลยค่ะเจอกันค่ะขอบคุณนะคะ
เจอกันครับขอบคุณมากครับขอบคุณทีม ครับผมทุกคนน่ารักมากเลย สวัสดีครับ
เสร็จแล้วซีนของแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าใครเห็นนะก็คือเป็นซีนที่แบบเราวิ่งใช่ไหมตรงทางเมืองตรงเนี้ย แต่ว่าในระหว่างที่วิ่งอ่ะ คือพยายามปัดหน้าม้าไปแล้ว หน้าม้าแตกแบบเนี้ย โคตรเท่อะอันนี้เป็น skin นะคะ เท่มาก เฮ้ยกระดิ่งหูได้ด้วย
ไปกรอกตาได้ด้วยนะ
เฮ้ยกากตาได้ด้วย
เลิกลากอ่ะ
โคตรเท่อะ และแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการถ่ายทำสปอตโฆษณาของ Google Play X Free Fire ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สาม วันที่แป้งถ่ายมานะ ตั้งแต่วันแรกที่ไปลองชุดและอีก สอง วันที่ทำการถ่ายทำเนี่ย เป็นอะไรที่สนุกมากๆ และทีมงานก็ใจดีกับแป้งมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ Google Play แล้วก็ทางทีมงานที่คอยกำกับและดูแลแป้งอย่างดีตลอดทั้ง สาม วันเนาะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แป้งด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมนะ ไปดูโฆษณาตัวนี้มันสุดยอดมากจริงๆสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เอาไปติดตามฝาผนังก็ได้นะ อืมอันนี้เมนูนี้แป้งให้ผ่านนะคะ มาดูกันที่เมนูแพนเค้กดีกว่า แพนเค้กอันเนี้ยพิเศษมากเลยคือไม่กล้ากินตรงแผ่นดิสเลยอะ แต่ว่าเขาจะให้เป็นไอติมมาด้วยนะคะ
เฮ้ยถ้าแป้งกินแผ่นดินแป้งได้ความสามารถเลยนะ